สวัสดีครับนักเรียนนะครับคลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนะคลิปที่แล้วเป็นข้อ10นะตอนนี้เป็นข้อ11นะครับเพราะนั้นก็ตั้งใจฟังและก็ลองฝึกทำตามนะครับจะได้เกิดทักษะทางคณิตศาสตร์นะครับแล้วเราก็นะครับ จะได้ทำข้อสอบกลางภาคได้นะครับเพราะนั้นใครที่ดูแล้วก็บอกเพื่อนมาดูนะมันจะได้ทำได้นะครับอย่างน้อยๆก็เคยเห็นโจทย์ทำดู concept ลักษณะการทำ นะครับ โอเคนะตัวนี้นะครับ อ่ะมาดูข้อ11นะข้อ11 ข้อ11โจทย์เขาบอกว่า5ยกกำลัง4เอ้ยโทษที5ยกกำลัง4ลบ n คูณกับ5ยกกำลัง n ลบ4นะครับอ่ะ มีค่าเท่าไหร่นะครับมีค่าเท่าไหร่จงทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จนะครูไม่ขออนุญาตเขียนนะจงทำให้อยู่ในรูปผลสำเร็จขั้นตอนแรกเลยวิธีทำนะครับวิธีทำเขียนลงไปก่อนนะครับ เขียนลงไปก่อนนะเสร็จแล้วครับสังเกตตัวนี้ครับ ฐานเหมือนกันฐานเหมือนกันและตรงนี้เป็นการคูณใช่ไหมครับ ฐานเหมือนกันให้จับเลขชี้กำลังมาทำอะไรถ้าเป็นการคูณก็จับมาบวกกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตามทำตามเลย5ยกกำลัง4ลบ n ถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นพหุนามแบบนี้ถ้าเลขชี้กำลังเป็นพหุนามให้เราใส่วงเล็บให้มันนะถ้าเป็นการคูณก็ฐานเหมือนกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกัน n ลบ4นะครับเสร็จแล้วเราก็เขียนสมบัติลงไปอ้างอิงนะก็จะเป็นเท่าไหร่ a กำลัง m คูณกับ a กำลัง n เท่ากับ a กำลัง m บวก n นะครับเป็นแบบนี้นะ ก็คืออันนี้เป็นการคูณเลขยกกำลังเนาะฐานเหมือนกันให้จับเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ4ลบ n มาจากตรงนี้ใส่วงเล็บให้มันบวกกับ n ลบ4มาจากตรงนี้ เสร็จแล้วครับจับตัวที่เป็นเอกนามคล้ายกันมาใกล้กันแล้วค่อยดำเนินการนะเอกนามคล้ายกันคืออะไรตัวแปรเหมือนกันเลขชี้กำลังเท่ากัน n ที่เขาไม่เขียนเลขชี้กำลังให้เข้าใจว่าเลขชี้กำลังคือ1นะครับตัวนี้ก็เป็นเอกนามคล้ายกันเนาะก็คือลบ n บวกกับ n นะครับแล้วก็บวกกับอะไรครับบวกกับตัวนี้4ใช่ไหมครับ4กับลบ4นะครับ เป็นแบบนี้นะเสร็จแล้วครับดำเนินการต่อก็คือ ตัวนี้มันเป็นการบวกพหุนามใช่ไหมครับบวกพหุนามก็คือต้องจับสัมประสิทธิ์หน้าตัวแปรมาดำเนินการเนาะก็จะเป็น สัมประสิทธิ์หน้า n ก็คืออะไรก็คือ ลบ1ใช่ไหมครับสัมประสิทธิ์หน้า n ก็คือบวก1ก็คือเรามโนไปว่ามัน มีสัมประสิทธิ์หน้า n คือ1ถ้าเขาไม่เขียนนี่ให้เข้าใจว่ามันเป็น1เลยนะหน้าตัวแปรนะครับให้มโนไปเลยนะเข้าใจเนาะมโน ก็คือตรงนี้จับสัมประสิทธิ์มาดำเนินการก็คือลบ1บวกกับ1ใช่ไหมครับคูณกับ n บวกกับ4ลบ4เหลือ0นะครับเสร็จแล้วต่อก็คือ5กำลังลบ1บวก1เหลือ0คูณกับ n บวกกับ0นะครับเสร็จแล้วต่อ0คูณ n ได้5กำลัง0บวกกับ0นะแล้วก็ได้เป็น5กำลังอะไร5กำลัง0นะครับ5กำลัง0แล้วทำไงต่อครับทีนี้ก็ เราจำได้ว่าอะไร ถ้าสมมติช้อยมันมีแบบนี้ก็ตอบเลยหรือถ้ามันมีเป็นให้ตอบ1เราก็ตอบ1นะครับเพราะว่าอะไรสมบัติเลขยกกำลังเนาะถ้า a ยกกำลัง0เท่ากับ1เมื่อ a เป็นจำนวนเต็มใดๆนะครับที่ไม่ใช่0นะครับเพราะนั้นข้อนี้ก็ตอบได้2แบบก็คือตอบ5กำลัง0หรือเท่าไหร่ครับหรือ1นะครับแบบนี้นะข้อ11ผ่านไป ข้อ11ผ่านไปนะครับทีนี้ไปดูข้อ12ข้อ12ข้อ12โจทย์ยาวนะโจทย์ยาวเพราะนั้นก็ตั้งใจฟังลองทำตามนะครับ อ่ะ ข้อ12ข้อ12นะครับ ข้อ12ข้อ12นะครับ ข้อ12จะเป็นลบ1ส่วน2นะครับ x กำลัง3 y z นะครับคูณกับลบ3ส่วน2 x กำลัง2 y กำลัง2 z กำลัง3นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อทีนี้ถ้าเป็นเจอโจทย์แบบนี้นะเราพยายามแยกเลขยกกำลังกับจำนวนออก ก็คือตัวนี้เป็นอะไรครับลบ3ส่วน2ตัวนี้เป็นอะไร ลบ1ส่วน2เราแยกมันออกจากกันก่อน เอามารวมกันแล้วไอ้คำว่าแยกออกคืออะไรแยกออกจากตัวที่เป็นเลขยกกำลังหรือตัวแปรนะแล้วเอาพวกนี้มาจับใกล้กันก็คือ ลบ1ส่วน2นะครับตัวนี้ถ้ามันไม่มีเครื่องหมายคูณถ้าเจอรูปแบบนี้ให้เข้าใจว่าการอะไรการคูณนะ ก็จะเป็นคูณเท่าไหร่ลบ3ส่วน2ใช่ไหมครับแล้วฝั่งนี้จะเหลืออะไรฝั่งนี้เหลือ x กำลัง3 y z นะครับแล้วก็อะไรแล้วก็ x กำลัง2 y กำลัง2 z กำลัง3นะครับเป็นแบบนี้เสร็จแล้วเราทำเท่าที่ทำได้ก่อนสังเกตตัวนี้ครับ มันเป็นการคูณเศษส่วนใช่ไหมการคูณเศษส่วนอาจจะครูเขียนให้ดูง่ายๆเลยก็คือ ลบ1ส่วน2คูณกับ ลบ3ส่วน2ครูใส่วงเล็บนะเราค่อยไม่งง นะครับ ทีนี้สังเกตดูตรงนี้ครับ x กับ x ฐานเหมือนกันใช่ไหมครับเป็นการคูณมันก็คือการคูณเลขกำลังถ้าการคูณเลขกำลังฐานเหมือนกันให้จับเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับก็จะได้เป็น x กำลัง3บวก2นะครับคูณกับตรงนี้ครับฐานเป็น y ตรงนี้ฐานเป็น y ครับ ฐานเลขยกกำลังเนาะตรงนี้ถ้าเขาไม่เขียนมาให้เราเข้าใจว่าคืออะไรเลขชี้กำลังเป็น1นะครับ ก็จะได้เป็น y กำลัง1คูณกับ y กำลัง2ใช่ไหมฐานเหมือนกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันก็ได้เป็นบวก2นะครับ คูณกับ z ที่เขาไม่เขียนเลขชี้กำลังนี่คือเข้าใจว่าอะไรคือ1นะครับก็เป็น z กำลัง1บวกกับ3เหล่านี้มาจากไหนมาจากสมบัติเลขยกกำลังครับ a กำลัง m คูณกับ a กำลัง n นะครับ ฐานเหมือนกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ โอเคนะครับเสร็จแล้วต่อไปครับคูณเศษส่วนการคูณเศษส่วนก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะครับแต่ว่ามันเป็นลบคูณลบต้องได้เป็นอะไรเป็นบวกเนาะตัวนี้ก็เอาเศษคูณเศษ1คูณ3ก็ได้3ส่วนด้วย2คูณ2ก็ได้4นะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อทีนี้เราก็บวกเลขชี้กำลังดิใช่ไหมครับ x กำลัง3บวก2ได้ x กำลัง5คูณกับ y กำลัง1บวก2ได้ y กำลัง3นะครับ คูณกับ z กำลัง1บวก3ได้4นะครับเป็นแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วเราตอบให้มันอยู่ในรูปสวยงามกว่านี้ดินะครับก็ตอบเท่าไหร่3ส่วน4 x กำลัง5 y กำลัง3 z กำลัง4นะครับเพราะนั้นก็ ต่ออบตอบครับตอบ3ส่วน4 x กำลัง5 y กำลัง3 z กำลัง4นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือโจทย์ ถ้าเจอโจทย์เป็นแบบนี้นะเราแยกออกก่อนแยกตัว ที่เป็นจำนวนกับตัวแปรหรือเลขยกกำลังออกก่อนนะครับแยกออกเสร็จแล้วก็ถ้ามันเป็นการคูณก็จับมาคูณกันนะครับก็ใช้หลักๆนี่คืออะไรครับ ทำไมถึงเป็นบวกเพราะอะไรจำนวนเต็มลบคูณจำนวนเต็มลบได้จำนวนเต็มบวกนะครับเป็นแบบนี้นะเสร็จแล้วยังไงต่อทีนี้เสร็จแล้วเราก็ ดูว่ามันเป็นการคูณเลขกำลังถ้ามีฐานเหมือนกันใช่ไหมครับก็จับเลขชี้กำลังมาบวกกันก็จะได้เป็น3มาบวก2ตรงนี้ก็จะเป็น1มาบวก2ตรงนี้ก็จะเป็น1บวก3แล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเลขมันเป็นตัวแปรแบบนี้ใช่ไหมครับถ้าเขาไม่เขียนมาให้เข้าใจว่ามันเป็นเลขชี้กำลังเป็น1นะครับ โอเคนะนี้ข้อ12ผ่านไปข้อ13ข้อ13ยาวนิดนึงนะครับเพราะนั้นตั้งใจฟังนะครับแล้วก็จดตามนะครับจดตามทุกขั้นตอนอย่างละเอียดนะครับ เพื่อที่จะทำคะแนนได้เยอะๆนะจะได้เกรด4วิชาครูนะครับ ข้อ13ข้อ13ข้อ13โจทย์เขาบอกว่า2กำลัง3นะครับ วงเล็บ2กำลัง2ลบ 2กำลัง2ลบ2เนาะวงเล็บปิดแต่ทั้งหมดมันยกกำลัง0นะครับคูณกับ2กำลัง3คูณกับ4กำลัง2ลบ16นะครับเป็นแบบนี้นะ เฟิบเฟิบเฟิบนะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อครับคือถ้าเจอโจทย์แบบนี้นะให้เราแปลงจากเลขยกกำลัง ให้เราแปลงจากเลขยกกำลัง ให้เป็นค่าจำนวนเต็มก่อนโดย เอาจากค่าแรกก่อนนะครับก็คือ2กำลัง3มันคืออะไร2กำลัง3มันคือ2คูณกัน3ตัวเนาะคูณ2คูณ2ทีนี้ลองคูณกันดิ2คูณ2ได้4 4คูณ2ได้8โอเคไหมครับ ทีนี้ต่อมานะต่อมา เอาตรงนี้2กำลัง2เนาะ2กำลัง2คืออะไร2คูณกัน2ตัว2คูณ2ได้4นะครับ เสร็จแล้วตัวต่อมาครับ4กำลัง2คืออะไร4กำลัง2คือ4คูณ4นะครับ4คูณ4ได้อะไร16นะครับ16นะครับ16ทีนี้เราได้ค่าทั้ง3ตัวแล้วเหลือแต่เราไปแทนค่าในวงเล็บ ในโจทย์นะครับ2กำลัง3เท่ากับเท่าไหร่ เราก็แทนค่าลงไป2กำลัง3ก็คือ8เนาะ2กำลัง2คือ4ก็แทนลงไปลบกับ2นะครับ คือแทนตรงไหนแทนค่าลงไปในนี้ไงใช่ไหมครับแทนค่าลงไปตรงนี้เนาะกำลัง0คูณกับ2กำลัง3คือเท่าไหร่ก็คือ8เนาะ แล้วคูณวงเล็บกับ4กำลัง2ก็คือ4คูณ4ได้16นะครับ16ลบ16นะครับ โอเคบรรทัดต่อมานะบรรทัดต่อมา8นะครับ4ลบ2เหลือ2นะครับแต่ทั้งหมดยกล่าง0ครับคูณกันตัวนี้นะ8 16ลบ16เหลือ0นะครับ เสร็จแล้วจะได้เป็นแบบตัวนี้นะครับ8เนาะ8คูณ2ได้16ใช่ไหมครับ8คูณ2ได้16นะ8คูณ2ได้16 16แต่ว่ามันยกกำลังอะไรอยู่กำลัง0คูณกับ8คูณ0ได้0นะครับทีนี้เราก็จำได้ว่าอะไรครับถ้าเลขชี้กำลังเป็น0ถ้า a เป็นฐานเนาะ a เป็นจำนวนเต็มใดๆเนาะ ถ้าเลขชี้กำลังเป็น0ให้ตอบเท่าไหร่ตอบ1นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือเท่าไหร่ครับ16กำลัง0ก็คือ1คูณกับ0 1คูณ0ได้เท่าไหร่ครับก็ได้0ใช่ไหมได้0โอ้ทำมาแทบตายตอบเท่าไหร่ตอบ0นะครับ ตอบตอบครับข้อนี้ตอบเท่าไหร่ตอบ0นะครับ คอนเซปต์หลักๆเลยข้อนี้คือเปลี่ยน จาก2กำลัง2เป็น4เนาะจาก2กำลัง3เป็น8ก็คือเปลี่ยนให้เป็นค่าจำนวนเต็มให้มันสามารถดำเนินการได้เสร็จแล้วเราก็เริ่มดำเนินการในวงเล็บนะครับ4กำลัง2เป็นเท่าไหร่16นะ2กำลัง3เป็น8นะครับโอเคนะเป็นแบบนี้หรือว่าเราจะมาแยกออกมา เป็นแบบนี้ก็ได้เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนค่าออกมานะครับตัวนี้8 2ได้16นะครับ10แต่มัน16มันยกกำลัง0อยู่กำลัง0ก็ได้1ใช่ไหมครับโอเคนะต่อไปดูข้อที่14นะครับ14ก็คงจะไปต่ออีก part ต่อไปนะเพราะ part นี้ก็คงจะจำกัดเวลาไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะนั้นก็ขอจบคลิป นะครับ ไอ คลิปแนวข้อสอบ เลขกำลังไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ